เสร็จแล้วจ้า ขนมจีนอบแห้งนะคะ สำหรับชาวบ้านชาวบ้านนะจ๊ะ ฝีมือของดอกไม้นี่ค่ะ บ่มีอิหยังซับซ้อนนะคะ นิ้วชี้ข้างซ้าย มือขวาหมุนแค่นั้นจ้ะ จักว่าเป็นดอกอิหยังบุ สมมุติว่าเป็นดอก เอ่อ ดอกกุหลาบก็แล้วกันนะจ๊ะพี่น้อง เราชอบสมมุติ งามแนวใดก็เว้าเอานะจ๊ะพี่น้อง เสร็จแล้วขนมจีนอบแห้ง ต้มห้านาทีค่ะพี่น้อง แช่น้ำอีกยี่สิบนาทีก่อนต้มนะคะ แซ่บๆค่ะ โมละมัก บ่ฮู้ว่ามีคนมักนำโมบ่บุ เส้นขนมจีนอบแห้ง เอาแช่น้ำยี่สิบนาทีนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปต้มกับน้ำร้อนค่ะ ต้มน้ำเดือดๆนะคะ ต้มเส้นขนมจีนอบแห้งห้านาทีนะคะ ต้มแค่ห้านาทีพอนะคะ ต้มเสร็จแล้วนะคะ เอาออกมานอกน้ำเย็น หรือถ้าบ่นอกน้ำเย็นก็นอกน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วเราก็มาจับขนมจีนตามใจชอบนะคะ จะทำเป็นดอกไม้หรือว่าจะเฮ็ดจั่งใดก็ตามสะดวกเลยนะคะ แล้วแต่มัก มักสวยมักงามแบบใดก็จัด ตกแต่งเอาเลยจ้า มาค่ะพี่น้อง บัดนี้ตามด้วยเมนูนึ่งนะคะ เดี๋ยวโมจะพานึ่งเห็ดหลินนะคะ กับฮอทดอกไก่ค่ะ นึ่งแซ่บๆนะจ้ะ ใส่ผักใบแมงลักใส่ต้นหอมนะจ๊ะ ล้างฮอทดอกนะคะ ล้างเห็ด แล้วก็ล้างผักทำความสะอาดเรียบร้อย เตรียมที่จะนึ่งนะจ๊ะ ทุกอย่างต้องทำความสะอาดให้สะอาดนะคะ ตอนเรานึ่งเห็ดนะคะพี่น้อง ใส่รสดีใส่เกลือไปจักหน่อยนะจ๊ะ มันจะได้เพิ่มความกลมกล่อมของเห็ดของผักนะจ๊ะ ใส่ลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง มันจะออกรสชาติแซ่บแล้วก็หอมกลิ่นรสดีค่ะ เห็ดสุกนะคะ เห็ดสุกผักสุก เราก็ค่อยเอาฮอทดอกใส่นะคะ ฮอทดอกนี่ต้องนึ่งทีหลังนะคะ เพราะว่าฮอทดอกเพิ่นสุกอยู่แล้วค่ะ ใส่ตามหลังเห็ดก็ได้จ้า มันจะหอมกลิ่นของผักใบแมงลักกับต้นหอมนะคะ หอมหอมจ้ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาอยู่ใกล้ๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ สุกแล้ว ไปค่ะ ปิดแก๊ส บัดนี้ไปตักใส่ถาดจ้ะ จัดให้น่ากินเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ จัดใส่ถาด เดี๋ยวเอาไปกินกับส้มตำเผ็ดๆเนาะค่ะพี่น้อง เมนูเพื่อสุขภาพนะคะพี่น้อง หนึ่งเป็นวิธีปรุงอาหารที่ดีที่สุดค่ะ ไร้น้ำมัน ไร้คอเลสเตอรอล หอมหอมพี่น้อง หอมต้นหอมหอมใบผักอีตู่ใบแมงลักไหมจ้ะ นึ่งใส่เห็ดนึ่งฮอทดอกค่ะ ฮอทดอกไก่ ตำส้มตำเผ็ดๆรอนะจ๊ะพี่น้องบัดนี้ แซ่บปานหยังจ้ะ ตำเผ็ดๆเอามาสะใส่กันนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวตำส้มตำกินกับหนึ่งเห็ดหนึ่งฮอทดอกนะจ๊ะ คลิปนี้ก็เบิ่งรวมเมนูไปซะก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง รอชมว่าโมสิหาอิหยังมาสู่พี่น้องนะจ๊ะ โชคดีค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย